มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับ กลับมาอยู่กันใน Five Nights Tower Defense พร้อมกับอัปเดตใหม่ในอัปเดตที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมคลิปนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผมเอาอันที่เราเห็นได้ชัดเจนก่อนเลยอย่างแรกผมกดเข้ามาเนี่ย ผมได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ unit ตัวใหม่เจ้าเอนนาดนะครับผมเพื่อนๆของซีซั่นที่ สี่ ถ้าเรารวบรวมครบทั้ง สี่ ตัวนะครับหลังสิ้นสุดซีซั่นผู้พัฒนาเขาก็จะแจกตัวตรงกลางตรงนี้นะครับผม หนึ่ง ตัวอันนี้ซีซั่นใหม่แล้วนะนะครับผมซีซั่นสี่ก็ไปแล้ว อันนี้เป็นซีซั่นที่ ห้า นะครับผมทีนี้มันมีมาอีก หนึ่ง ตัวเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้อันนี้จะเป็น Exclusive ตัวใหม่นะครับผม โอ พี Starter Pack เนี่ยทุกๆ ครั้งที่ผู้พัฒนาอัปเดตนะครับของซีซั่นใหม่ส่วนใหญ่แล้วนะเขาก็จะมีในส่วนของ โอ พี Starter Pack อัปเดตเข้ามาด้วย แต่ทีเนี้ยมันมีจำกัดในเรื่องของเวลานะครับผมราคา สองร้อยสี่สิบเก้า Robux จะคุ้มค่าแก่การเติมไหม เดี๋ยวเพื่อนๆ ถ้าถ้าใครจะเติมนะครับ ผมแนะนำให้ดูคลิปก่อนเนาะนะครับอยากให้ดูรีวิวดูความสามารถของเขาก่อนนะครับผมเผื่อบางทีเราเติมไปมันอาจจะไม่คุ้มเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเสียเงินเปล่าในส่วนของตรงนี้นะครับผมอาจจะลงคลิปนี้ให้สำหรับเจ้า Bucket Bob เนี่ยในช่วงเย็นๆนะครับแต่ก็ทันอยู่เพื่อนๆมีเวลาให้พิจารณากันอยู่นะครับผมโอเค มาต่อกันนะครับผมสำหรับ unit ไปแล้ว สอง ตัวนะครับผมแล้วก็ซีซั่นใหม่นะเพื่อนๆมาดูที่กระดานดีกว่าเนาะจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับผมซีซั่นที่ ห้า นี้เองครับก็จะมีในส่วนของเกมที่ หก อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเพื่อนๆ สิบสอง new unit นะครับ สิบสอง ตัวลองมานับกันดูซิมีตัวไหนบ้างอ่ะตัวนี้ หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ตัวที่ผมได้มาเมื่อสักครู่นี้นะสำหรับ N N นาตัวที่ สอง นะครับผม สาม แล้วก็ไปสุดเลย สี่ ห้า สี่ ห้า แล้ว แล้วก็มาตรงนี้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตัว ตรงไหนอีก สอง ตัวเอ่ย อีก สอง ตัวเป็นตัว Evo ไหม เพื่อนๆคิดว่าใช่ไหม ผมลองดูนะ ตัว Evo หรือเปล่า เออเอ๊ะรู้สึกว่าตัว Evo เหมือนเดิมเนาะ Fz Shop ร้านขายตัวละคร Map Five Nights Tower Defense Toilet Tower Defense และเกมสุดฮิตอื่นๆ ร้านมีบริการรับกด game pass rate หกทุก map เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อ๋อ unit top clan หรือเปล่า เพราะว่ามีของ clan ด้วยนะครับผม หนึ่ง ตัวใช่ไหม อันนี้เป็นซีซั่นห้าแล้วนะครับ คิดว่าจะใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น เอ เอฟ เค เดี๋ยว ผมขอเช็คตรง เอ เอฟ เค แป๊บนะครับเพื่อนๆ เอ เอฟ เค ยังเป็นกล่องเก่าอยู่หรือเปล่า หรือว่ากล่องใหม่แล้ว ในส่วนของ เอ เอฟ เค b y t e d Present น่าจะเป็นอันเก่าอยู่นะครับผม เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนรู้ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับผมว่า unit ตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวที่ สิบสอง อยู่ตรงไหนนะครับผมอะไร Please wait before doing this again อ่ะ มาต่อครับเพื่อนๆ ในส่วนของ unit ไปแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Pro Trading Server ครับ อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็ New Chain Attack Type นะครับผมรูปแบบการโจมตีแบบใหม่ พร้อมกับการแก้ไขบั๊กต่างๆ นะครับเพื่อนๆ ผมขอมาดูในส่วนของ Trading Plaza ก่อน Pro Trading Server เขาแยกตรงไหน แยกตรงไหนวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โปวัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นนา สาม เค เองเหรอทำไมขายถูกกันจังครับผม มันถูกไปไหมครับเนี่ย ผมว่า สาม เค มันถูกเกินไปอ่ะ ผมเดานะว่า Pro Trading Server อ่ะจะต้องแยกระบบ auto ให้เรานะครับผมโดยคำนวณจาก win อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเดานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่เข้าไปข้างในเนี่ยไม่เห็นห้องโปรนะครับผมคือมี Trading Plaza ตรงนี้ที่เดียวนะครับแล้วก็เข้าไปก็ไม่มีแยกนะครับโอเคแล้วมาต่อกันในเรื่องของโค้ดนะครับเพื่อนๆทุกๆครั้งที่อัปเดตใหม่ก็จะมีโค้ดมาแจกให้กับเพื่อนๆเสมอนะครับผมแต่ก่อนจะไปเรื่องของโค้ดมาเรื่องของ buff nerf กันก่อนนะครับผมอัปเดตนี้ครับมีแค่ตัวเดียวที่ได้รับ buff นะครับผมอ่าใช่ไหมผมขอไล่เรียงดูวันที่แป๊บหนึ่งนะ โอเคใช่ถูกต้องนะครับมีแค่ตัวเดียวที่ได้รับ buff นั่นก็คือเจ้าจอออฟพิกเกอร์นะครับผมเป็นตัว top ยี่สิบห้า clan unit นะครับตัวนี้น่าจะอยู่ในส่วนของ clan ผมไม่ได้อะเพื่อนๆเดี๋ยวจะหามารีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับผมโอเคทีนี้เรามากรอกโค้ดกันนะครับโค้ดแรกคืออัปเดต ยี่สิบเอ็ด นะครับผมเราก็จะได้รับมา สิบห้า โซว้าวเยอะนะเพื่อนๆ สิบห้า โซเนี่ยรบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาปักหมุดไว้ให้ก็แล้วกันนะครับผมหรือไม่บางทีไม่ได้ปักเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นเขาน่าจะกรอกโค้ดกันไปหมดแล้ว <laughs> บางทีผมเข้ามาอ่านคอมเมนต์ช้านะครับเพื่อนๆแต่ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะใครที่คอมเมนต์เนี่ยบางคนเขาเข้ามาแล้วก็จะกรอกโค้ดคือเขาอ่านคอมเมนต์เขาก็ก๊อปปี้ของเพื่อนๆเนี่ยไปวางได้เลยโดยที่เขาไม่ต้องมานั่งพิมพ์เอาเองนะครับผมโค้ดถัดมาครับเป็นพิซซ่าซิมนะครับผมกด go ไปได้รับมา หนึ่ง เค โทเค็นนะครับผมหรือว่า หนึ่งพัน โทเค็นนะครับโค้ดถัดมาก็จะได้รับโทเค็นเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือโปรเทรดดิ้งนะครับผมกด go ไปได้รับมา หนึ่งพัน แบบนี้นะครับโค้ดถัดมาเฮ้ยโค้ดนี้ผมกรอกยังไม่แน่ใจนะเพื่อนๆเหมือนโค้ดเก่ายังไงไม่รู้นะครับ สี่ร้อย เอ็ม Visit เนี่ยกด go อ้าวยังไม่ได้กรอกครับผม สิบห้า โซสวยเลยนะครับผมและโค้ดสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดนั่นก็คือซีซั่นห้านะครับเพื่อนๆได้ไหมปั๊บอ้าว Exclusive Pack ห้า หนึ่งกล่องครับผมเพื่อนๆเฮ้ย Exclusive Pack ห้าหมายถึง Exclusive ซีซั่นห้า หนึ่งกล่องหรือว่า Exclusive ห้ากล่อง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อโอเคได้มาห้ากล่องอันนี้นะครับผมไปติดเปอร์เซ็นต์กล่องใหม่เหรออันนี้ดิเออต้องเป็นอันนี้โอเคเพื่อนๆขอโทษเมื่อกี้ต้องเป็นอันนี้นะครับผม Exclusive Pack ห้ากล่องหนึ่งผมกดเปิดได้เลยไหมขอเปิดเลยนะป๊าบโอ้โห shiny เฮ้ย Rocket Star Freddy shiny ครับผมครั้งแรกในชีวิตกับการเปิดได้ shiny เป็นระดับอะไรขอดูขอดูขอดูหน่อยระดับ Epic ไหมไหนว่าไหนว่า หรือว่าเป็น Secret ก็ไม่ใช่ Nightmare เปล่า Nightmare หรือเปล่า เอ่อ ผมหาเขาไม่เจออะ เมื่อกี้เป็น shiny นะครับผมแล้วก็อะไร star สักอย่างชื่อเขานะ ลืมแล้ว <laughs> ได้มาแป๊บเดียว ลืมซะแล้ว อ่ะ นี่ไง ไปกันใหญ่เลยนะครับผมไปเป็น Secret Nightmare ที่ไหนได้เป็นแค่ระดับ rare นะครับเพื่อนๆ แต่ให้ผมเป็น shiny ก็ดีแล้วนะครับ ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ มีอีกสองโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดเก่าเผื่อเพื่อนๆยังไม่ได้กรอกนะครับ แต่ว่าโค้ดนี้ถ้าไม่ใช่สองโค้ดสามโค้ดถ้าใครยังไม่ได้กรอกเนี่ยสามารถกรอกได้นะครับ ยังไม่หมดอายุนะ นั่นก็คือ Five Nights TD นะครับผมผมกรอกไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกรอกอีกไม่ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับมา หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับผมหนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง โค้ดเท่านั้นนะครับ ถัดมาเป็นฮาโลวีนนะครับฮาโลวีนเพื่อนๆก็จะได้รับ หนึ่งร้อย pumpkin นะครับหรือว่า หนึ่งร้อย ฟักทองนะครับและโค้ดสุดท้ายก็คือ Trick or Treat นะครับก็จะได้รับ หนึ่งร้อย ฟักทองเหมือนกันนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปรีวิวรอติดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแยกคลิปไว้ให้นะ ก่อนจะจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ